เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยบอนนะที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะ ช่วงนี้ พายุ พายุใหญ่โนรูหรืออะไรประมาณเนี้ยที่ว่า แบบมีผลกระทบมากที่แถวทางภาคอีสานแถวอุบลแถวอะไรพวกนั้นน้ำท่วมใหญ่แต่ว่าทางเชียงใหม่ฝนไม่ตกเลยคุณโยม ฝนไม่ตกเลยเมื่อวานนี้ไม่มีตกเลยที่แม่อายนี่ไม่ตก นะก็ ธรรมชาติก็ นะเป็นแบบนี้แหละนะ ไม่แน่นอนเสมอไปนะวันนี้หลวงพี่มาอ่านพระไตรปิฎกนะ ในเล่มที่ของมหาจุฬา ก็เล่มที่ยี่สิบเจ็ดกับเล่มที่ เก้าส่วนของมหามกุฏก็จะเป็นเล่มที่ เอ่อ สิบสี่กับเจ็ดสิบ นะ เอ่อวันนี้ก็ตั้งหัวเรื่องว่าบุคคลผู้ควรได้รับการสรรเสริญนะ เพราะว่าบุคคลที่พึงได้รับการสรรเสริญนั้นเนี่ยนะ ก็ พึงเป็นบุคคลที่มีปัญญานะ มีความประพฤติที่ดีนะพูดคำสัตย์คำจริงนะอยู่ในศีลธรรม นะมีจิตใจที่สงบนะมีความ สำรวมในกายวาจาใจ นะ แล้วก็พึงเป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร นะมีสติปัญญาดีมีการงานที่มีความเป็นสุจริต นะมีความไม่ประมาท นะซึ่งในเรื่องนี้ก็มีพระบาลีว่า ปัญญวันตังตถาวาที สีเลสุ สุสมาหิตังเจโตสมถะ มนุยุตตัง นะเววินยูปสังสเล อุทานวโตสติมโต นะสุจิกัมมัสสะนิสัมมะกาลิโน สัญจะตัสสะ จะธรรมะชีวิโนอัปปะ มัตตัสสะยโส ทิวัตติ ซึ่งมีความหมายว่าผู้รู้เนี่ยย่อมสรรเสริญคนมีปัญญา คนพูดความจริงคนที่ตั้งมั่นอยู่ในศีล มีความสงบใจนะ เอ่อเกียรติยศย่อมเจริญแก่ผู้มีความขยันหมั่นเพียรผู้มีสติผู้มีการงาน สะอาดผู้มีความสำรวมผู้อยู่ในศีลธรรมแล้วก็อยู่ในความไม่ประมาท นะ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะ ที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ประพฤติดีเนี่ยมีความ เที่ยงนะในมีความเที่ยงตรงในพระโพธิญาณ นะมีความประพฤติปฏิบัติดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ย่อม เอ่อไม่ไปเกิดในนรกอเวจีไม่ไปเกิดในโลกันตนรก ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยแม้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่เป็นคนตาบอด นะ เพราะนั้นแบบเนี่ยสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการประพฤติดีนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะก็ เอ่อเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นความงดงามของชีวิตเป็นหลักประกันของชีวิตได้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ เจ็ดสิบของมหามกุฏนะที่ได้ มีบันทึกนะว่า ผู้ประพฤติดีผู้เที่ยงต่อพระโพธิญาณอย่างนี้ย่อมไม่เกิดในนรกอเวจีและไม่เกิดในโลกันตรนรก ไม่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆเมื่อเกิดในมนุษย์ก็ไม่เป็นคนตาบอดแต่กำเนิดไม่เป็นคนหูหนวกไม่เป็น ไม่เป็นคนใบ้ นะ เพราะฉะนั้น แต่แต่อะไรอ่ะแต่ถ้าหากว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบมีความโกรธนะมีโทสะจริตโกรธง่ายนะ ทำอะไรก็แบบว่าแบบหลอกลวงนะ มีความตนีทีเหนียวแบบ นะ เอ่อมีความอิจฉาริษยามีความโลภมีความมัวเมา ต่างๆเหล่านี้พระองค์ก็ทรงตรัสว่าคนเหล่านี้ ก็ย่อมไปเกิดใน อบายภูมิ มีพระไตรปิฎกได้ได้รับรองไว้ในเล่มที่สิบสี่ของฉบับ มหามกุฏนะ ได้กล่าวไว้ ถึงในเรื่องนี้นะว่า ความโกรธความเท็จความหลอกลวงความตนีความถือตัวความเบียดเบียน ความโลภนะ ความมัวเมาความหลงผู้ประกอบด้วยกิเลสเหล่านี้ต้องไปเกิดในอบายภูมิ นะต้องไปเกิดในอบายภูมิเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบ พระพุทธศาสนานั้นเนี่ย นะ หากว่าเรานั้นเนี่ยมีความสัตย์ความจริงนะมีหลักธรรมในใจไม่เบียดเบียน นะมีความสำรวมมีความข่มใจ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า เรานั้นเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาได้นะเรื่องนี้ก็มีพระบาลีได้ กำกับว่ายัมหิ สัจจันจะธัมโมจะนะอหิงสาสัญญโมธโม นะสเววันตะมะโลทีโล โสเถโรติปวุจจตินะที่มีความหมายว่าผู้ใดมีความสัตย์มีธรรมไม่เบียดเบียน สำรวมมีความข่มใจ นะผู้นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา นะ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ นะเราท่านทั้งหลายก็พึงจะได้ พินิจพิจารณาให้ดีว่าการเวลานั้นมันย่อมกลืนกินสรรพสิ่งชีวิตของเรานั้น มันเหลือน้อยแล้วสังขารทั้งหลายของเรานั้นเนี่ย มันไม่เที่ยงแท้ แน่นอน นะซึ่งเรื่องนี้ก็มีพระบาลีว่าเอ่อกาโลคสติภูตานิ นะสัพพาเนวะสหัตนาการเวลาย่อม กลืนกินสรรพสิ่งอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ นะนี่คือหลักในพุทธภาษิตและใน พระไตรปิฎกในสองเล่มคือเล่มที่สิบสี่กับเจ็ดสิบของฉบับ มหามกุฏราชวิทยาลัย นะ ส่วนในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระไตรปิฎกของ จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็มี ข้อความที่บันทึกไว้ว่าศีลนั้นเนี่ยพึงมีปัญญาได้ช่วยชำระ คือนอกจากเราเป็นผู้มีศีลแล้วเนี่ยนะประพฤติปฏิบัติดีในศีลห้านะก็มีปัญญาช่วยนะช่วยชำระในทำนองเดียวกัน เอ่อ ปัญญาเนี่ย ก็ย่อมเกิดในคนที่มีศีลถ้าคนที่ไม่มีศีลนะคุณโยมคนที่ไม่มีศีลเนี่ยปัญญาทางธรรมมันจะไม่เกิด เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าไม่มีศีลเนี่ยชอบฆ่าสัตว์เนี่ย นะชอบฆ่าสัตว์ฆ่าไปฆ่าไป ชอบลักทรัพย์ทำไปทำไป นะชอบพูดเท็จทำไปทำไปเนี่ยมันไม่เป็นปัญญาคุณโยมปัญญากับศีลเนี่ยมันจะเกื้อกูลกัน นะศีลเองก็ เอ่อมีปัญญาช่วยให้ศีลนั้นบริสุทธิ์ปัญญาเองเนี่ยก็ ย่อมมีอยู่ในผู้มีศีล นะเพราะนั้น เอ่อจึงถือว่าศีลและปัญญาเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศในโลก โยม สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในเรื่องของทานศีล ภาวนา ก็ดี นะในเรื่องของปัญญานะเอ่อที่เมื่อวานนี้หลวงพี่ได้พูดในเรื่องของของมรรคมีองค์แปดนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะถือว่าเป็นเรื่องของปัญญาใช่ไหม สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเป็นเรื่องของศีล นะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นเรื่องของสมาธิ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ศีลขันธ์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ทั้งศีลและปัญญาเนี่ยก็จะมีความเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะจะไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งคนที่ไม่มีศีลมันจะมีปัญญาไปไม่ได้เลย นะเป็นปัญญาถ้าหากเราจะไปคิดว่าโอ้มีปัญญาแบบว่าเราไม่มีศีลเราไปหลอกลวงนะทำนู่นทำนี่ได้ทรัพย์สมบัติมามากมาย แต่มันไม่ใช่ปัญญาทางธรรมมันอาจจะแบบเราอาจจะมีทรัพย์สินมากขึ้นเกิดความสะดวกสบายบ้างขึ้นแต่ในทำนองเดียวกันเราก็อาจจะไม่พ้นมือของกฎหมายบ้านเมือง ไม่พ้นมือของของผู้ได้รับความเสียหายจากการที่หลอกลวงเราที่เราไปหลอกลวงเขาเนี่ยเขาก็ รวมตัวกันเนี่ยตั้งเป็นกลุ่มเป็นอะไรขึ้นมาแบบ บี้เราอะไรต่างๆเหล่านี้หรือว่าแบบว่าแบบตั้งค่าหัวเราอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเนี่ยศีลเนี่ยมีปัญญาช่วยชำระในทำนองเดียวกันปัญญาก็ย่อมมีในผู้มีศีล นะเพราะนั้นปัญญากับศีลเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศในโลก อันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะเล่มที่เก้าของฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ศีล ก็ต้องมีปัญญาช่วยชำระให้บริสุทธิ์ นะเพื่อให้ศีลนั้นบริสุทธิ์นะ ศีลก็ต้องมีปัญญาช่วยชำระให้บริสุทธิ์ปัญญาย่อมมีในที่ที่มีศีลศีลย่อมมีในที่ที่มีปัญญาปัญญาย่อมมีแก่ผู้มีศีลนะปัญญาเนี่ยย่อมมีแก่ผู้มีศีลศีลย่อมมีแก่ผู้มีปัญญา นะนักปราชญ์ยกย่องศีลและปัญญาว่าเป็นสิ่งล้ำเลิศในโลก เพราะฉะนั้นญาติโยม ศีลและปัญญาเนี่ย ปัญญาเนี่ยจะกินความแบบคุมครอบคลุมจักรวาลเลยทั้งในเรื่องของเอ่อเมื่อเรามีปัญญาเอ่อ รู้ผิดชอบชั่วดีนะมีปัญญาในเรื่องของเอ่อความมีเมตตามีพรหมวิหารธรรมนะอย่างที่พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราเนี่ย เจริญเมตตาทั้งขณะยืน ขณะเดินหรือแม้แต่ขณะนั่งหรือแม้แต่ขณะนอนคุณโยมอันเนี้ยมันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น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 คำสอนที่วิเศษมากถ้าคุณโยมได้คือมันเป็นอะไรอ่ะปัจจัตตังอ่ะที่คุณโยมถ้าหากว่าคุณโยมได้ เจริญภาวนาไปตามคำสอนพระเจ้าเนี่ยทั้งยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมีแต่หลักของความเมตตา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 เนี่ย สุขภาพคุณโยมจะดีเลยล่ะเพราะว่าพลังแห่งความเมตตานั้นเนี่ยนอกเหนือมันจะแผ่ออกไปแล้วเนี่ยมันก็ยังแผ่มาที่ตัวคุณโยมทำให้ สุขภาพจิตของคุณโยมก็ดีเพราะว่าเรามีแต่แบบความแผ่เมตตาปรารถนาให้เขาเป็นสุขปรารถนาดีเนี่ยความเบิกบานในใจความปิติยินดีเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันเหมือนกับแบบที่ว่าออกกำลังแล้วมันจะมีสารเอนโดฟินอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแบบ ขึ้นมาเนี่ยการเจริญเมตตาก็เฉกเช่นเดียวกันนั้นแล้วมันจะยิ่งแบบสมบูรณ์และยิ่งกว่าสารเอนโดฟินอีกคุณโยม ไม่เชื่อคุณโยมลองประพฤติปฏิบัติดูเดว่าไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเจริญแผ่เมตตาไปโดยไม่มีประมาณ กับทุกผู้ทุกคนทั้งสัตว์สรรพสัตว์ทั้งข้างบนทั้งตรงกลางหรือแม้แต่ด้านล่างข้างบนก็พวกนกพวกอะไรเงี้ยพวกกลางๆก็พวก กวางพวกมนุษย์พวกช้างพวกลิงพวกสุนัขพวกแมวอะไรเงี้ย ใต้พื้นดินก็พวก มดพวกปลวกพวก ต่างๆไส้เดือนอะไรทั้งหลายไส้เดือนเนี่ยคุณโยมถึงแม้ว่าไส้เดือนจะเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่คุณโยมเชื่อไหมว่าจิตใจของไส้เดือนเนี่ยสูงส่งมากเมื่อเขารู้ว่าเขาใกล้จะถึงเวลาของการสิ้นชีวิตเนี่ยเขาอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาจะพยายามขึ้นมาบนดินคุณโยมเพื่ออะไรเพื่อให้มาเป็นอาหารของมดของกบของนก คุณดูคุณโยมดูใจของของสัตว์เดรัจฉานอย่างไส้เดือนเนี่ยอยู่ในดินก็ช่วยพรวนดินให้ดิน ร่วนดินแข็งแรงดินแบบอุดมสมบูรณ์ดินร่วนทำให้แบบว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารก็เจริญเติบโต เพราะนั้นการเจริญเมตตาเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเป็นที่สุด นะ นอกจากนี้การที่เรามีความเจริญในเมตตาแล้วเนี่ยเมื่อเราจิตเราดีเรามีแต่ความเมตตาเนี่ยคำพูดออกไปเนี่ยเราก็จะพูดแต่สิ่งที่ดีงามให้กำลังใจ นะพูดเอ่อให้เขาเอ่อมีความสุขให้ศีลให้พรเขา ไม่ใช่สาปแช่งเขาด่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้เปรียบเทียบกระทบกระเทียบอะไรที่แบบมันสุดแสนที่จะ เออน่าเสียใจน่าเครียดแค้นใจเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ลงพึงตอบว่าบุคคลนั้นเนี่ยพึงพูดแต่คำที่ เป็นคำที่ดีงามไม่พูดคำชั่วหยาบนะคำพูดที่ดีงามเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดี อันนี้มีในพระไตรปิฎกนะเล่มที่ยี่สิบเจ็ดของของมหาจุฬาได้ได้บันทึกไว้นะฮะ ว่า พระศาสดาได้ตรัสพระคาถานี้ว่าบุคคลควรพูดคำที่ดีงามเท่านั้นนะคำไม่ดีงามอย่าพูดนะบุคคลควรพูดคำที่ดีงามเท่านั้นไม่ควรพูดคำที่ชั่วหยาบเลย การพูดคำที่ดีงามเป็นการดีนะ บุคคลย่อมเดือดร้อนเพราะพูดคำชั่วหยาบเพราะว่าพอพูดคำชั่วหยาบแล้วเนี่ยบางทีมันก็ อีกฝ่ายที่เขาได้เขาคิดว่าเขาได้รับความเสียหายหรือเขาคิดว่าแบบไปใส่ความเขาโดยไม่เป็นความจริงเนี่ย เเขาก็ฟ้องคดีเอาเรียกค่าเสียหายนะต่างๆนานานะเราก็ต้องไปแก้คดีอีกหรือไม่ก็ต้องไปแบบ เอาดอกไม้พวงมาลัยไป ขออโหสิกรรมไปขอโทษเขาอีกเนี่ยซึ่งมันไม่ไม่น่าจะต้องไปทำอย่างนั้นนะสู้เรา พูดจาแต่สิ่งที่ดีแล้วดีกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่คึงไม่ควรพูด นะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงได้ทรงตรัสสรรเสริญว่าผู้ที่มีปัญญาพูดแต่ความจริงพูดสิ่งที่ดีงาม นะตั้งอยู่ในศีลธรรมนะมีความสงบสำรวมนะมีความขยันหมั่นเพียรนะมีสติ มีการงานที่สุจริตอยู่ในความ ไม่ประมาทนะ ไม่เบียดเบียนนะมีความข่มใจต่างๆเหล่านี้เป็นบุคคลที่ น่าสรรเสริญนะใน พระบาลีรวมๆกันว่า ปัญญวันตังตถาวาที สีเลสุสุสมาหิตัง เจโตสมถะ มนุยุตตัง ตังเววิญญะปสังสเล อุทานวโตสตีมโตสุจิกัมมัสสะ นิสัมมะกาลิโน สัญญาตัสสะจะธรรมะชีวิโนอัปปมัตตัสสะยโสพิวัตติ ยัมหิสัญจันจะธัมโมจะอหิงสาสัญญโมธโมสเววันตมโลทีโล เสเถโลติปวุจติ นะซึ่งมีความหมายว่าผู้รู้ย่อมสรรเสริญคนมีปัญญาพูดจริงตั้งมั่นอยู่ในศีลมีความสงบใจ เกียรติยศย่อมเจริญแก่ผู้ขยันมีสติมีการงานสะอาดมีความสำรวมอยู่ในศีลธรรมและความไม่ประมาท ผู้ใดมีความสัตย์มีธรรมะไม่เบียดเบียนมีความสำรวมมีความข่มใจผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่หลวงพี่ได้พาพวกเรามาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยบอนนะที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อให้พวกเราได้ ดูธรรมชาติอันสวยงามของอ่างเก็บน้ำนะเพื่อได้นำน้ำเหล่านี้เนี่ยไปใช้นะเป็นประโยชน์แก่เรามวลมนุษย์ทั้งหลายนะในเรื่องของธรรมชาติธรรมชาตินั้นย่อมมีคุณแก่เรานะเพราะน้ำนั้นก็ถือว่าเป็น ธาตุแห่งน้ำที่มีความสำคัญร่างกายก็ประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะการที่เราได้อยู่กับสภาพแวดล้อมนะที่งดงามเช่นนี้มีภูเขามีป่าไม้มีต้นไม้นะมีแหล่งน้ำนะที่ สวยงาม น่าชื่นอกชื่นใจเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ประโลมจิต ประโลมใจแก่เราท่านทั้งหลายได้นะ เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็ขอสรุปเป็นคำกรว่า บุคคลที่ ควรน่า รับการสรรเสริญ ได้เผชิญ อุปสรรค ไม่ย่อไม่หวั่นไหว มีความสัตย์มีความจริงอยู่เช่นไร มีความเมตตาไซอย่างแน่นอนพูดจาคำใดเป็นคำจริงตั้งมั่นอยู่ในศีลสนิทมั่นมีความสำรวมในกายวาจาพลันสิ่งเหล่านั้นย่อมดีอยู่มากมายมีสติมีการงานที่สะอาดมีความมุ่งมา่ทำการงานสำเร็จได้มีความสำรวมอยู่ในศีลธรรมประจำใจมีความไม่ประมาทไซอย่างแน่นอนมี สิ่งมีปัญญาชำระศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นหนทางสู่วิมุตติในเบื้องหน้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ย่อมมีตามคำสอนพระศาสดา ที่ พระองค์ทรงเตือนแก่พวกเราว่า พึงมีเมตตาประจำใจ ให้ละทิ้งซึ่งความโลภความโกรธความหลงความเท็จทั้งหลายขอให้ปลงให้หมดได้หมดจากความหลอกลวงความตระหนี่ให้หมดไปความริษยานั้นไซ อย่าแผ่วพานนะไม่มัวเมา ในสิ่งเป็นอบายมุข ขอให้มีความสุข เพื่อพ้นวัฏสงสารสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนในโบราณกาล ย่อมสรรเสริญว่า เป็นความงดงามของบุคคล ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมในเรื่องของบุคคลผู้ควรได้รับการสรรเสริญตามพุทธภาษิต และในพระไตรปิฎก ฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มที่เก้าและเล่มที่ยี่สิบเจ็ดและ พระไตรปิฎกของฉบับมหา มหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ สิบสี่และเจ็ดสิบขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยวิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาและขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร